สวัสดีคนที่เบียวการต่อสู้ทุกท่าน และวันนี้อยู่กับผมใครก็ไม่รู้คิดไม่ออกเกมมิ่ง ล่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ใน map project smash นะฮะ ซึ่งเป็น map แนวต่อสู้ PVP มันจะมีตัวละครให้เลือก มือใหม่เนี่ยก็จะได้มา 3 ตัวนะฮะ มีนินจา มีอัศวินรัตติกาล แล้วก็มีแม่สาว ธนู เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นแม่สาวธนูคนนี้แล้วกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาอธิบายกันก่อนดีกว่า กดคลิกเพื่อโจมตี เชีย กด Q เพื่อ dash สามารถ double jump ได้ double jump แล้วก็ต่อยข้างบนฟ้าก็จะลอยขึ้น double jump และข้างล่างและตีลงข้างล่างก็จะ งัดลงแบบนี้นะฮะ ก็มีแค่นี้เลย เกมนี้เนี่ยมันจะไม่มีเลือด แต่มันจะมีเป็นเห็นไหม คือเวลาเราโจมตีเนี่ย ตรงนี้น่ะมันจะเพิ่มขึ้น แล้วเพิ่มขึ้นแล้วมันจะยังไงอะ โอ้ยพี่ชายอย่าพึ่ง คือเวลาเราใช้ skill ที่มันเป็น knockback น่ะ มันจะเป็นแบบ มันก็จะกระเด็น ไกลขึ้นนะครับ แบบนี้เลย แต่ว่าผมว่าพี่ชายคนนี้แปลกๆ เดี๋ยวเราไปหาคนเลื่อนกันดีกว่านะฮะ พี่ชาย มาสิผมลืมบอกไปเลยว่า F คือบล็อกนะฮะ แล้วพี่ชายโดนผม เปิด ตุ้ม สวย นี่นะเวลาแล้วก็คือคนที่เลือดแดงๆเนี่ยก็จะ knockback ได้แบบ ไกลนะฮะ ตอนนี้ผมก็ 70% แล้วนะ แต่ว่าเราจะไปตามหาพี่ชายคนนั้น พี่ชายตุ้ม ไม่โดน สวย เอ้าไม่ใช่ผิดคน นี่ โอ้โห โอ้ไม่ เชีย ได้มาวะ เอาละเดี๋ยวเราลองมาเปลี่ยนตัวดีกว่า เราใช้เป็นแม่สาวคันธนูแล้วเราก็จะลองมาเปลี่ยนเป็นอัศวินรัตติกาลดู อัศวินรัตติกาล เอาล่ะเดี๋ยวเราไปหาคนเลื่อนกัน โอเคเจอละ พี่ชายอะ ฮะ เฮ้ยเชี่ย แน่พี่ชายใหญ่ แล้วผมโดนพี่ชายใหญ่เปิดว่ะ พี่ชายใหญ่ไปไหนแล้ววะ เอาพี่ชายใหญ่หาย เอาละ โอ้โห นี่โดน combo แล้วโดน combo อยู่ไหนวะ เอ้า โอ้โหพี่ชาย เชื่อ Noble Strike อะไรก็ไม่รู้ ชิลแบสเช็ด โอ้โห ตก พี่ชายอย่าบึ้งอย่าบึ้ง เอาละมาพี่ชายมาเถอะ เอานี่ได้โดน เอายังไม่ตายเหรอนี่สวยเห็นปะ โคตรตึงอะ เอาล่ะ คนนั้นคือ ลายถัดไป โดน แล้วก็ลืมบอกไปเราสามารถ เกาะ object ได้ด้วยนะฮะ เอาล่ะ พี่ชายตีมาหน่อย โอ้ ไนท์แอดวาน โคตรเบียวอ่ะ เฮ้ยพี่ชายตัดขาด พี่ชายตัดขาด โอ้โหพี่ชาย เฮ้ยใครตีมาวะ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่คือ การต่อสู้ ระหว่างใครก็ไม่รู้พี่ชาย อย่าพึ่งได้ใจไป โอ้ย หนึ่ง แล้วโดน อุ้ยเชี่ย โอ้โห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  เชี่ย โอ้โอ้ไม่ หนึ่ง Naval Strike โอ้ โอ้ ตุย เอาล่ะเดี๋ยวเราลองมาเป็นตัวนินจาดีกว่านะฮะ เอาล่ะ เราจะเปลี่ยนเป้าหมายไปเรื่อยๆนะ และเป้าหมายคือพี่ชายคนนั้น โดน เฮ้ โกสไตล์คืออะไรวะ เฮ้ย เอ้ามันเคาน์เตอร์ เอ้า อะไรวะ Firecracker Bomb Toss เชี่ย แล้วผมตัดขาด เฮ้ย โคตรตึง โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เริ่มละเริ่มละ การต่อสู้แล้วมันได้เริ่มขึ้นแล้ว โอ้ย เช เอาละพี่ชาย Ghost Strike โอ้โห โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระเบิดระเบิด เอาระเบิดหาย นี่ Ghost Strike Firecracker อุ้ย หนึ่ง เอาละเอาละ วายวินสแลช โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย Ghost Strike เฮ้ยโคตรเบียวเลยว่ะ แบบนี้ทำได้โคตรเบียวเลยฮะ สวย อย่าพึ่งพี่ชาย เฮ้ยพี่ชายยังไม่ตาย ล้านบีด พี่ชายยังไม่ตาย พี่ชายล้านบีดจัด พี่ชายโคตรล้านบีด โอ้โอ้โอ้ไม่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 อย่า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  โอ้ย ไม่ไม่โอ้โหเกมนี้โคตรมันเลยฮะผมบอกเลยโคตรชอบผมบอกเลยนะว่า map นี้เนี่ยดีมากๆ map เนี่ยชื่อว่า Project Smash นะฮะ กดไลค์ให้เลย นี่ map ดีนะฮะสามารถไปเล่นได้แล้วก็อย่าลืมมาเบียวกันใน map นี้ด้วยแล้วก็คลิปนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ